หลวงพ่อแปะเนาะค่ะที่วัดสว่างอารมณ์เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มา <laughs> แล้วก็มา อย่าง ไหว้เนาะ
เอาไปถ่ายพี่
แล้วก็มาไหว้พระพิฆเนศนะคะจาก วัดหลวงพ่อแปะนะคะวัดสว่างอารมณ์เลยค่ะเด้อค่ะวันนี้ก็เป็นมือสันวันดีที่
นี่ครับเป็นเขาบอกไว้นะครับว่าครั้งแรกที่เขามาวัดสว่างอารมณ์หลายปีแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาถูกหวยถูกลอตเตอรี่ วันนี้มาเช่าบูชาพระพิฆเนศรุ่นประธานทรัพย์ วัดสว่างอารมณ์ของหลวงพ่อแป๊ะหลวงพ่อรวยของเรา อยู่ดีๆนะครับในตอนนี้ ก็มีอาการแบบว่า เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมารับรู้มา หาพระพัฒน์นี้นะครับ ขอ สาธุนะครับ กับน้องลาวัณ จันทร์เพ็ญนี่ก็เป็นนักร้องนิสัยดีแล้วก็ใจบุญสุนทานนะครับ วันนี้มา ได้ ลอตเตอรี่ไปตอนนี้หลายคนถ่ายไปแล้วนะครับ
พี่ไป บูชาพระพิฆเนศที่วัดสว่างอารมณ์หลวงพ่อแปะนะคะ รู้สึกว่าวันนั้นนี่พี่พอไปนั่งไหว้ท่านแล้วก็ มันขนลุกอะค่ะ ขนลุกขึ้นมาแบบ ขนลุกขนชันอะมันบอกไม่ถูกเหมือนกันนะถ้าคนจะเป็นน่ะเนาะแต่ว่า ถ้าคนไม่เป็นก็คงจะธรรมดาเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ชาตามมืออะไรเงี้ยพี่ชาตามมือแล้วก็ขนลุกเย็น แล้วก็เป็นสั่นขึ้นมาพี่พนมมือนะพี่ไหว้ขอพรท่านนู่นนี่นั่น บอกว่าให้ เราเนี่ยอยู่ดีมีสุขนะพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีสุขนะอะไรอย่างนี้เราก็ด้วยความที่เราแบบ กำลังอธิษฐานอยู่ในใจอยู่ก็สั่นขึ้นมาอย่างเงี้ยสั่นแบบ เราก็ยังตั้งตัวไม่ติดเราบอกอุ้ยพยายามกั้นใจนะว่าอย่าสั่นอย่าสั่นนะอย่าอะไรนะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอดไม่ได้ก็ร้องไห้ร้องไห้ออกมาเลย แต่ก่อนนั้นพี่ก็เคยไปนะเคยไปตั้งแต่ปีน้ำท่วมบ้านพี่นี่แหละน้ำท่วมบ้านพี่ปี54พี่ก็วนไปหาพี่สนธยาฟ้าจินดาไปอาศัยนอนที่บ้านพี่เขาทางโน้นทางสามพรานนะคะทางโน้นไม่ท่วมแต่ก่อนพี่สนธยาฟ้าจินดาก็เลยพาพี่ไปที่วัดสว่างอารมณ์ ไปนี่ คนอยู่เต็มในใต้ถุนวัดอ่ะพี่ก็ แบบเขาก็น่าจะมาทำบุญเยอะเหมือนกัน พี่ก็เห็นท่านสวดท่านอะไรเสียงท่านสวดแบบน่าศรัทธามาก พี่ก็ขนลุกขึ้นมาก็สั่นเหมือนกันค่ะ สั่นแล้วก็อึดใจนะว่าอย่าร้องนะอย่าร้องคนเยอะ เดี๋ยวอายคนพี่ว่าอย่างนี้แต่ว่ามันก็อดไม่ได้ก็สั่นมาแล้วพี่ก็เห็นคนบางคนนี่เขาองค์ลงอะเนาะองค์ลงเราเรียกองค์ลงอย่างนี้ดีกว่า ยานองค์ลงอะไรเงี้ย บางคนก็คลานเลื้อยไปอย่างเงี้ย พี่ก็ว่าอุ้ย พี่เห็นแรกๆมันใช่เหรอมันใช่เหรอเขาแกล้งทำไหมแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้แกล้งพอมาโดนตัวเองอ่ะวันนั้นพี่ก็เป็นเหมือนกันร้องไห้ขี้มูกโป่งน้ำตาพี่ไหลเลยอะไรเงี้ย พี่ก็เลยเชื่อตั้งแต่นู่นมา แต่พี่ไปวัดไหนพี่จะไม่เป็น พี่ไม่เป็นค่ะ แต่ไปวัดสว่างอารมณ์ เป็นสองครั้งแล้ว พี่ยอมรับว่าพี่เป็นแบบนี้สองครั้ง ไปไหว้นี่ขนลุกสู้เย็น สั่นน้ำตาไหล แต่พี่ไม่เป็นอย่างอื่น พี่จะเป็นน้ำตาไหลอย่างเดียว คือสะอึกสะอื้นร้องไห้น้ำตาไหล ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วคิดว่า องค์ไหมครับ
พี่ว่าพี่มีองค์ พี่ว่าพี่มีองค์ เพราะว่าเราก็เป็นศิลปินร้องเพลงเนาะร้องเพลงก็น่าจะมีองค์ต่างๆ แล้วแต่ว่าจิตของคนเนี่ยจะไป จิตอ่อนไหมตรงไหนไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยพี่ว่าพี่มีอยู่แล้ว แล้วก็ ถ้าสมมุติว่านอกจากพวกคนที่แบบ เล่นกับเราเนี่ย ไม่อยากให้เขาเล่นหัวพี่ อันนี้พี่ถือ
อืม
มาตบหัวมาอะไรเงี้ย พี่ถือมากเลย
อืม
พี่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ถูกไม่ควรเนาะนอกจากเสียจากว่าเราไปสระผมสระอะไรเงี้ยเขาก็มันก็เป็นเรื่องของการสระผมอะไรธรรมดา แต่ถ้าจะมาตบหัวเล่นมาเล่นหัวไม่ได้พี่ถือตรงนั้นค่ะ องค์ลงพี่ก็อย่างที่พี่ว่าแหละคือ ตัวสั่น ขนลุกสู้ตัวสั่น แล้วก็ แบบว่าชาตามมือตามขาชาไปหมดเลย มือพี่เนี่ยชาไปหมดเลย แบบว่า น้ำตาไหลคือกั้นอึดอึดอึด กั้นแบบโอ้โหแบบ เกือบเอาไม่อยู่ พี่ก็อายคนนะคนเยอะเนาะพี่ก็อายคนอยู่ แต่ว่าเราพยายามกั้นไงฮะกั้นแบบอึดอึดไม่ให้เสียงดังออกมา แต่ก็ยังกั้นไม่ไหว แต่รอบแรกอ่ะพี่กั้นไม่ไหวจริงๆพี่ร้องน้ำตาไหลร้องแรงรอบแรกตั้งแต่ปี54ที่พี่ไปนะแต่พี่ไปวัดนี้นี่พี่ รู้สึกว่าพี่เป็นลูกศิษย์ท่านมานาน แล้วก็ไปทีไรถ้าพี่ไปพี่ต้องถูกหวย พี่ถูกหวยทุกทีคราวก่อนที่พี่ไป แต่ว่าพี่ไม่ใช่คนเล่นหวยนะ พี่ซื้อ 20 บาท 30 บาทตามบ้านนอกเราซื้อสมัยก่อนนี่พี่ไม่ใช่เป็นคนเล่นหวย แต่สมัยนี้เนี่ยพี่ซื้ออยู่แต่พี่ซื้อลอตเตอรี่ว่า พี่ซื้อเป็นแต่ว่าซื้อแบบประหยัดนะคะ ซื้อทีละใบ <laughs> แต่เลือกเอาเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งเลือกเอาทีละใบทีละใบเอา6 ล้านก็เอา ไม่ต้อง12 ล้านก็ได้เอา6 ล้านก็เอาพี่ว่าอย่างนี้นะคะ ก็พี่มีศรัทธาใน วัดสว่างอารมณ์วัดหลวงพ่อแป๊ะค่ะ
แล้วคิดว่าเป็นเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ ในใจพี่อะ
พี่คิดว่านะ ที่พี่เป็นแบบนี้อาจจะเป็น อาจ จะว่าพี่จิตอ่อน มีการที่ร้องไห้ง่ายอย่างเงี้ยมันใช่ไหมพี่ก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่ามันจิตอ่อนไหม แต่พี่มีความศรัทธาว่าพี่ไปไหว้บูชาพระพิฆเนศมา พี่มีความศรัทธาท่าน ก็เลยอาจจะเกิดแบบนี้ขึ้นมาก็ได้ค่ะ